เปิดโพสต์ล่าสุดลิซ่าBLACKPINK ไลค์ทะลุ 10 ล้าน เรียกได้ว่าฮอตสุดๆ แบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับนักร้องไอดอลสาวคนดังอย่างลิซ่าลลิษามโนบาล หรือลิซ่าBLACKPINK เพราะนอกจากจะมีแฟนๆ ทั่วโลกแล้ว ตอนนี้ยังมีผู้ติดตามอินสตาแกรมพุ่งสูงถึง 99 ล้านคนเลยด้วย และเชื่อว่าในอนาคตจะต้องทะลุ 100 ล้านคนอย่างแน่นอน ซึ่งต้องบอกเลยว่านอกจากผู้ติดตามจะเยอะแล้ว ยอดไลค์ยังคงสูงเป็นอันดับต้นๆของวงการด้วย ล่าสุดก็มีคนกดไลค์โพสต์ทะลุ 10 ล้าน ภายใน 7 วันด้วย ซึ่งโพสต์นั้นก็คือลุคร่วมงานเลี้ยงรับประทานอาหารค่ำณพระราชวังบักกิงแฮมประเทศอังกฤษ โดยมีแรงบันดาลใจมาจากชุดของเจ้าหญิง ซึ่งโพสต์นี้ก็มาแรงจนมียอดไลค์ทะลุ 10 ล้านไปแล้วด้วย แหมก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าความปังของลิซ่านั้นไม่มีที่สิ้นสุดเลยจริงๆ และตอนนี้มูลค่าต่อโพสต์ในอินสตาแกรมก็สูงสุดๆเลยด้วย เพราะไม่ว่าจะถือหรือว่ารีวิวอะไร ก็จะขายดิบขายดี จนขึ้นโซเอาภายในเวลาอันรวดเร็ว จึงไม่แปลกที่หลายแบรนด์จะรุมจีบให้ไปร่วมงานด้วย รวมถึงยกให้เป็นลูกรักของแบรนด์